ครับจากเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์นะครับวันนี้ทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับก็มีรถเพิ่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Mitsubishi Pajero Sport ตัว สองจุดสี่ จี ที ขับสองนะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ Pajero นะครับหรือรถแนวครอบครัวขนาดเจ็ดที่นั่งนะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับก็ทางเต็นท์ของเรานะครับคัดแต่รถคุณภาพนะครับเกรดพรีเมียมมาให้นะครับสนใจยังไงสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า นะครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตกับคุณอาร์ตก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับจะพาไปชมโฉมหน้าของตัวเจ้า Pajero ตัวปี สองพันสิบแปด คันนี้กันว่าแตกต่างจากตัวปี สิบเจ็ด หรือปี สิบหก ยังไงนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเริ่มจากตัวชุดด้านหน้านะครับรูปทรงด้านหน้านะครับดีไซน์นะครับแบบ Dynamic Shield เหมือนเดิมนะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ ยาวตัดรับมาที่ตัวชุดโคมไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector นะครับแบบนะครับ by แอล อี ดี อ่า และก็ที่สำคัญตัวนี้จะมีความพิเศษที่แตกต่างเพราะว่านะครับตัวปี สิบแปด เนี่ยนะครับ เขาจะเอาออปชันของตัวขับสี่เนี่ยมาใส่กับตัวเนี้ยเกือบหมดเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่ฉีดน้ำล้างโคมไฟหน้านะครับ ระบบนะครับโซน่ารอบคันแล้วก็ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับหรือแบบ Bird Eye View รอบคันซึ่งปกติแล้วนะครับปี สองพัน นะครับสิบเจ็ด เนี่ยนะครับยังไม่มีในส่วนของตัวตรงนี้นะในกรณีที่เป็นรถขับสองแต่ตอนนี้นะครับปี สิบแปด นะครับปรับเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะมีในส่วนของตัว พวกระบบนะครับเสริมความปลอดภัยล้อนะครับก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเถิบลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้านะครับมาให้ ชายนะครับชายกันชนด้านล่างหรือชุดการ์ดกันชนด้านหน้าหลังเนี่ยตัวเนี้ยนะครับจะทำสีออกมาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับอ่าดูสวยเลย นะครับเถิบมาด้านข้างล้อนะครับตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นล้อสีทูโทนนะครับก็คือแบบหน้าปัดกึ่งเงานะครับตัดกับลายสีดำขนาดขอบสิบแปดนิ้วนะครับเดิมๆมาให้นะครับอ่า แล้วก็ภายในช่วงล่างซุ้มล้อนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลย นะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียว นะครับเลยต้องบอกเลยว่าตัวนี้มีสีเดียวก็คือเป็นสีโครเมียมนะครับอ่าและที่สำคัญ นะครับปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูทั้งสี่บานนะครับเป็นแบบโครเมียม มือเปิดประตูคู่หน้านะครับมาพร้อมกับระบบ Keyless Smart Entry สามารถล็อกรถนะครับปลดล็อกรถนะครับผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยในกรณีที่ล็อกแล้วนะครับ รุ่นนี้กระจกมองภาพกระจกมองข้างก็จะพับไฟฟ้าให้นะครับ อันนี้ปลดล็อกนะครับ อ่าปลดล็อกเรียบร้อยนะครับกระจกก็จะเปิดนะครับ ต้องบอกว่าออปชั่นดีไซน์นะครับของตัวขับขับสองเนี่ยนะครับถือว่าคันนี้ได้ครบเลยนะครับรวมอยู่ในขับสี่ด้วยในตัว นะครับตัวนี้ระบบช่วงล่างนะครับเบรกหน้าเบรกหลังนะครับก็จะเป็นหน้าดิสหลังดิสแล้วนะครับราวหลังคาบันไดข้างก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเถิบมาด้านท้ายนะครับสปอยเลอร์หลังสีเดียวกับตัวรถนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบสเปกตรัมนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเสริมด้วยระบบนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะนะครับถอยจอดทั้งหน้าทั้งหลังหรือที่เขาเรียกกันว่าโซน่านะครับรอบคัน นะครับแล้วก็มีในส่วนตัวชุดกล้องมองหลังมาให้ครบ นะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแวะเวียนนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้ออปชั่นครบๆเหมือนขับสี่เลย นะครับแต่แค่แตกต่างอย่างเดียวก็คือตัวหมวดขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นเองนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับตามผมมาเลยครับ ภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับก็นะครับกว้างสะอาดเอี่ยมเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เจ้าของเดิมนะครับไปเปลี่ยนเป็นโช้คนะครับค้ำฝากระโปรงนะครับมาให้ นะครับอ่าดูดีเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับ สองจุดสี่ ลิตรหรือเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ บี โอ เอช ซี สิบหก วาล์วนะครับเป็นแบบ MIVEC วี จี Turbo Intercooler นะครับอ่าที่สำคัญให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบแปดสปีดเลยนะครับรถคันนี้ต้องบอกว่านะครับรถหน้าตาเดิมนะครับอ่า รถไม่เคยนะครับโดนชนหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ขูดสีเก็บสีนะครับอาจจะมีบ้างบางชิ้นนะครับต้องบอกเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายใน นะครับ ห้องผู้โดยสารต่อนะครับตามมาเลย อ่า คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารนะครับ ถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับ โทนสีดำ นะครับ ตัดกับในส่วนของตัวลายคิ้วขอบนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ เบาะนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะ คู่หน้าแบบไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าแบบไฟฟ้า อ่า แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะครับ มีปุ่ม cruise control นะครับ ล็อกความเร็วรวมไปถึงปุ่ม Paddle Shift อ่า ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยขับสองได้ออปชั่นมาเหมือนขับสี่เลยนะครับ อ่า แล้วก็ปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นปุ่ม Push Start มีระบบปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถล วี เอส ซี นะครับ แล้วก็ระบบโซน่าหรือเซ็นเซอร์กะระยะการถอยจอดนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับระบบการแจ้งเตือนการชนด้านหน้าแบบตรงนะครับ อ่า ครบครันนะครับ แล้วก็สวิตช์กระจกประตูนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ จะเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ เสริมด้วยชุดแต่งนะครับ ในส่วนตัว scuff plate นะครับ เรืองแสงนะครับ มาพร้อมสัญลักษณ์ Pajero Sport ดูสวยเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับ สามารถนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ที่ผมแจ้งไปก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ต หรืออีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในกัน รถคันนี้นะครับ อ่า ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ก็ วิ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวนะครับ บริเวณคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวหน้าจอเครื่องเล่น นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีนนะครับ ขนาด ขนาดก็ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็ยังรองรับในส่วนของตัวเครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาพร้อมกับระบบนำทางแบบ Navigator แบบภาพ สาม ดี นะครับ ให้ครบครันเหมือนเดิม นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถ นะครับ เข้ามาดูได้ด้วยตัวเองก็ได้นะครับ อ่า หรือดูจากคลิปรีวิวผมแล้วนะครับ ดูแล้วผมชี้ให้ดูทุกจุดอย่างนี้ก็สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ ตัวนี้นะครับ เถิบลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบนะครับ ยู เอส บี ให้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่านะครับ มีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ อ่า แล้วก็มีระบบนะครับ แจ้งเตือนมุมอับ นะครับ แจ้งเตือนมุมอับด้วยสายตานะครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับ ไฟที่เป็นรูปตัวนี้ที่บริเวณกระจกด้านข้างนะครับ ตัวนี้โชว์ขึ้นมาเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เห็นไหมฮะ สัญลักษณ์ที่เป็นสีส้มๆตัวนี้นะครับ แจ้งเตือนมุมอับในกรณีที่มีรถมาด้านข้างในส่วนที่เรามองไม่เห็นนะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวสวิตช์เปิดพัดลมนะครับ ด้านหลังนะครับมาให้นะครับ คือว่าพูดง่ายๆว่าออปชันตัวเนี้ย เอาออปชันของตัว สองจุดสี่ จี ที Premium ขับสี่อ่ะมาใส่ในตัวขับสองเลยพูดง่ายๆนะครับอ่าถือว่าออปชันดีมากนะครับ และเพื่อยืนยันนะครับว่าตัวนี้ไม่ใช่ขับสี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเอ่อโหมดถ้าเป็นตัวขับสี่แท้เนี่ยจะมีปุ่มปรับนะครับตัว iDrive นะครับที่บริเวณบริเวณคอนโซลเกียร์แถวๆนี้นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวขับสองนะครับแต่ได้ออปชันของตัวขับสี่มาไว้เลยนะครับเถิบมาที่บริเวณคอนโซลกลางนะครับก็จะมีนะครับ หูฟังนะครับไร้สายนะครับ แบบอินฟราเรดนะครับด้านหลังนะครับครบๆเลยยังไม่เคยแกะเลยนะครับแล้วก็นะครับตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากจอหน้าแล้วยังมีจอหลังนะครับเดิมๆมาให้จากทางโรงงานขนาดประมาณ เก้าถึงสิบ นิ้วนะครับตัวนี้นะครับออปชั่นระบบครบครันเหมือนเดิมครับปาเจโร่นะครับกระจกมองหลังตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับด้านบนหลังคาก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับมีไฟเก๋งอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ม่านบังแดดนะครับเปิดปิดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมเลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งนะครับตัวเลือกเลยนะครับสำหรับรถคุณภาพดีๆนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดเห็นไหมฮะอ่ามีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ออกรถกับทางเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราเรามีการรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้นะครับมีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คือไม่ต้องกลัวเลยครับออกรถกับทางเราเนี่ยเรานะครับสามารถนะครับลงในสัญญาเช่าซื้อได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดมีรถนะครับจมน้ำหรือเกิดอุบัติเหตุมานะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนไม่ต้องกลัว นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านหลังกันนะครับตามมาเลยครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเบาะที่นั่งแถวสองนะครับก็สามารถแยกปรับพับได้ระหว่าง หกสิบ สี่สิบ นะครับแล้วก็ดูพื้นที่ด้านหลังเลยครับดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ ด้านบนหลังคาก็จะมีจอนะครับด้านหลังมาให้นะครับอ่าแล้วก็มีในส่วนตัวปุ่มปรับอุณหภูมิแอร์แยกมาให้ระหว่างตอนหลังแอร์ก็จะเป็นแอร์หลังคาแล้วหรือแอร์ราวแล้วนะครับตัวนี้และที่สำคัญนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเห็นไหมฮะไปใส่พรม นะครับเป็นพรม ตีนตุ๊กแกนะครับอย่างดีเลยนะครับดูเรียบร้อยดูสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับสามารถปรับพับ นะครับง่ายนะครับดูดิครับอ่าพื้นที่นั่งแถวสองแถวสามดูกว้างนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลยนะครับสนใจยังไงนะครับแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับอ่า ต่อมาครับ ในส่วนของตัวด้านท้าย ตัวด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับก็กว้างเลยสามารถปรับพับได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงดึงพับก่อน อ่าพอเราดึงตัวนี้นะครับตัวฝั่งด้านในจะเด้งนะครับไปอยู่ทางนั้นแล้วเราก็พับ อ่าให้อยู่ในแนวราบแบบนี้ได้เลย อ่า เห็นไหมครับ ต้องบอกว่าดูกว้างเลยนะครับสนใจยังไงนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับอ่า นี่ผมดึงอีกข้างหนึ่งให้นะ อ่าดูกว้างๆดูเหลือๆเลยนะครับอ่าแล้วเกือบลืมเลยคันนี้นะครับมีกล้องนะครับ มองรอบคันสามร้อยหกสิบองศาแบบ Bird Eye View นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนอ่าว่าตัวนี้ ได้ออปชั่นมาแบบตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะครับอ่าดูนะครับ เกือบลืมเลยนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังลิงก์มาให้นะครับและที่สำคัญนะครับ มีกล้องนะครับมองรอบคันแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบ Bird Eye View คือโดยปกติแล้วเนี่ยตัว Pajero นะครับตัว สองจุดสี่ จี ที ขับสองโดยทั่วไปเนี่ยตั้งแต่ปี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยจะไม่มีออปชั่นตัวนี้มันจะมีออปชั่นตัวนี้อยู่ในเฉพาะตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นแต่พอมาเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับตัวเนี้ยเขามีการปรับ Minor Change เอาชุดของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับระบบการแจ้งเตือนนะครับมุมอับด้วยสายตาหรือ เซ็นเซอร์ต่างๆมาติดให้ไว้กับตัวขับสองเลยคือพูดง่ายๆว่าออปชั่นเขาเนี่ย ดีมากๆนะครับอ่า ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่นะครับกำลังมองหารถนะครับแนวเจ็ดที่นั่งนะครับแต่ไม่อยากได้ขับเคลื่อนสี่ล้ออยากได้เป็นขับสองนะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยๆเลยนะครับอ่า ก็ออกรถกับทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับเราก็มีการรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้นะครับที่นะครับหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ มีบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เต็มถัง นะครับ เอ้ยพูดผิดพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังนะครับรวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็นะครับสามารถนะครับ เข้านะครับมาชมได้ที่เต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับอ่า ก็ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้ผมขออนุญาตฝากนะครับ เจ้า Mitsubishi Pajero Sport ตัว สองจุดสี่ จี ที ขับ สอง ปี สองพันสิบแปด คันนี้ไว้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ